สวัสดีครับพี่กีครับ
สวัสดีจ้า
วันนี้ก็มาตามเมื่อกี้คือเก่าเนาะ
จ้า
เออพอดีมี เอฟ ซี หลายคนคอมเมนต์ว่าอยากได้น้องปอนเลขน้องปอนเพิ่นบอกเลขไป เพิ่นให้เขาว่าสองงวดเนาะ
จ้า จ้า
งวดแรกก็รู้สึกว่าเพิ่นบอกหกห้า
หกห้า
งวดสองมาบอกห้าหก
อ่า
เอฟ ซี ก็ที่ผู้ติดตามก็เห็นอยู่ อืมทีแรกเนี่ยเราบอกหกห้าหกห้าเนาะ
จ้า
อันสองมาเราบอกตัวต้องงวดเลยห้าหกเนาะ
จ้า จ้า
บอกอีหลีของเพิ่นสองงวดซ้อนแล้วนะครับสำหรับน้องปอน
จ้า
ก็ เอฟ ซี ก็ถามว่าอยู่หมอรวยบ่ได้แต่เรียกน้องปอนซั่น ก็ เอฟ ซี บอกว่าหมอรวยถามได้หมอรวยเลยบ่ถาม
จ้า
ก็เลยบ่ได้ได้เลขจักเที่ย แต่ก็ได้ยินข่าวว่าน้องปอนบอกต่อต่อโดนๆแล้วล่ะ
จ้า
บอกไปแล้วเที่ยนึงแล้วก็
จ้า
เป็นไปแล้วก็ลองมาถามเมื่อกี้เบิ่งเพราะว่า มันค่อนข้างซับซ้อนจังหน่อย เป็นหยังก็ว่าซับซ้อนเด้อมันมันเพิ่นบอกสองยักษ์เนาะ
จ้า
บอกครั้งแรกก็เป็นไปแล้วก็ลองถามเอาเมื่อกี้เพิ่นว่าจังไดครับน้องปอน ที่แรกๆเลยเนี่ยเพิ่น
เอ ที่แรกแรก ยามมื้อเช้า เพิ่น เพิ่นบอกว่าสามสี่จ้ะ
อืม
อั่น ไปส่งเพิ่นกลับมาจากโรง ไปรับเพิ่นกลับมาจากโรงเรียน ไอ้ สอง บ่ายสองครึ่ง มาถามอีกก็เป็นห้าหก
อืม
แล้วก็ห้าหกมาซุมื้อ
เท่าซุมื้อ
จ้ะ มื้อวาน <laughs> ตารวย สัมภาษณ์ก็ยังห้าหก
อืมเขาได้ก็หาคือเก่าเนาะ
จ้ะ
อืมก็บ่รู้ว่าเพิ่น แบบใดเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าที่แน่ๆมีเปลี่ยนแปลงเว้าทีเดียวแล้วเลย
จ้ะ
คือสาม สี่เท่านั้น
จ้ะ
ก็สิ
เว้าเที่ยเดียว
ทีเดียวแล้วเลยเนาะ
จ้ะ
ก็สิบ่แม่นตัวนี้เด้อติเมื่อกี้ ตัวสาม สี่เนาะ
จ้ะ
สาม สองมันสิหยังมันสิบอกสาม สี่ตัว
<laughs>
เนาะ
จ้ะ
แต่ว่าอัน เว้ากันหลังไม่เมื่อกี้ลงเว้าขึ้นสามเที่ยก็หาเก้าหาเก้าหาเก้าอยู่
โอ้บ่แม่น แต่อันนี้ความคิดว่า
เออ
สิซื้อเลขใหญ่มันก็เลย มันก็เลยจะห้าเก้าห้าเก้า
เอ้ยเมื่อกี้ว่าน้องปอนพอตัวได้เมื่อกี้เมื่อกี้ว่าหาเก้า มาเลยกันแน่มาหนาเด้ ยังมาเว้าอีกยังหาเก้าหาเก้าสามเที่ยสี่เที่ย
คือมักน่ะแหมว่ามักว่าสิซื้อไอ้มื้ออื่นจ้ะ
โอ้
ว่าสิซื้อ
อืม
ห้าเก้ามื้ออื่น
ความหมายเมื่อกี้ซื้อหาเก้า
จ้ะ
พอผมถามเรื่องลูกก็เลยหลงหาเก้าเลย
จ้ะ
อ
มันเป็นเลขในหลว
ืม
ไอ้ ในหลวงรัชกาลที่สิบ ก็
เนาะ
พร้อมไง ก็เลย แล้วก็บัตร
อืม
ท้ายบัตรเจ้าของพร้อมไง
เอ้ย หาเก้ากัน
อือ แล้วเราก็มักห้าเก้าอยู่แล้ว มันก็เลยเพิ่มพูนว่ามื้ออื่น
อืม เพราะเพราะว่าเมื่อกี้ฝันว่าบัตรประชาชนหายแม่นบ่
จ้ะ
เขาก็เขาก็ลงไปล่าไปแล้วเนาะ
ท้าย จ้ะ
เอาแล้วเลขบัตรประชาชนเมื่อกี้ตัวใดก็
ไอ้ หนึ่งศูนย์ห้าเก้า
สี่ตัวท้ายเนาะ
จ้ะ
โอ้ก็เลยขึ้นมาตัวนี้
จ้ะ
บัตรหายแม่นบ่
จ้ะ แล้ว
บัตรบัตร ปชหายเนาะ
จ้ะ ก็เลยไปเฮ็ดบัตรประจำตัวประชาชนใหม่จ้ะ
ในฝัน
อ่าเกก็เลย
แต่เขาลงไปเล่าแล้วเนาะกับว่าเนี่ยหาออกหาออกไทยเนาะ
จ้า จ้าเกก็เลยมาขากับความคิดเกก็ซื้อมื้ออื่นมันก็เลยเป็นติด
เลยติด
ห้าเก้าห้าเก้า
คิดนะครับว่าซื้อเลขไทยมาเนี่ย
อ่า
โอ้ก็ก็บ่แน่เนาะอาจจะออกเล่าแต่เขาก็ลงไปแล้วล่ะเลขเล่า
จ้า จ้า
อันนี้มาตามเลขน้องปอนเนาะ
จ้า
อืมก็เลขน้องปอนก็คือสามสี่บอกทีเดียวแล้วเลย
จ้า
ผู้ใดมาถามลังวันลังหนึ่งมิตรหาเก้า
ห้าเก้าห้าเก้า
นั่น <laughs> อีกแล้วเห็นไหม ไปมาแล้ว เจ้าชัวหาเก้า มันจะมาเป็นคนปากเมื่อกี้เนี่ยว่าหาเก้าดีมั้ง
น้องบอลบอกห้าหก
เออ เออของฉันเนี่ยนะ
ห้าหกห้าหกห้าหก
เออเออ เมียก็เลยว่าหาเก้าหาเก้า
อันนี้หาเก้าของแม่
เมียลงเอาเองเนาะ
อันห้าเก้าของแม่จ้ะห้าหกของลูก
อืม อันฝันมันประชาชนหายในมือได้ก็เมื่อกี้
ฮะ
ฝันมาขึ้นวะ
จ้ะ
ขึ้นวันที่สิบห้าเนาะ
จ้ะ
มาแข่งเออวันสิบสี่มาหาสิบห้า
จ้ะ
ฝันว่าบัตรประชาชนหายเนาะ
จ้ะ
อืมแล้วก็พอแบ่งเศร้าล้นนั่นแม่นบ่
จ้ะ
แบ่งเศร้าล้นบักหลายเลย
อ่า
เพื่อออกมาเป็นแบ่ง
เพื่อเพื่อออกมา
ยี่สิบ ของในหลวงรัชกาลที่สิบ
ที่ที่สิบกับ
กับรัชกาลที่เก้า
ที่เก้า
โอ้ ฝากไว้น้ำน้อยๆยี่สิบเนาะ
จ้ะ
เอาเด้อนะครับหาเป็นไทยเนาะ อันนี้ฝากไว้ห้าเป็นรัฐบาลไทยเด้อนะครับ แต่ว่าเขาลงเล่าแล้วล่ะก็ว่าเป็นยังไปไทยเล่าได้
เอาหนึ่งเก้าให้กินให้สิ
ฮะมาไทยอีก
นี่นี่
เจ้
<laughs>
อ๋อ ขึ้นมากนะมีดอกหนึ่งเก่าก็ได้ งามอยู่เอาก็ว่าเป็นอย่างเนาะอันนี้ฝากไทยเนาะ
จ้า
อืม เอาขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง เอฟ ซี นะครับที่ตามรับชมเมื่อกี้ เรามีหลายหลายคนเนาะที่มอบน้ำจิตน้ำใจมาเมื่อกี้ก็ได้รับเบิดแล้วเนาะ
จ้าไปจ่ายค่าไฟ
มีทั้งพี่นัทเนาะมีพี่นัท
จ้า จ้า
อืม
จ่ายค่าไฟเราก็ไปเฮ็ดบุญมื้อให้มื้อเช้าแล้วจ้ะ
ครับพี่นัทเมียมันนี่รัตเนาะแล้วก็
เอฟซี ทุกคนแล้วจ้ะ
เอฟ ซี ทางนครสวรรค์นะครับได้แล้วเนาะเบิดแล้วเนาะ
จ้ะ
ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับกับกำลังจิตกำลังใจ
ทำบุญให้แล้วเอฟซี
ที่ให้กับเมื่อกี้เนาะนะครับ น้ำตกทุกได้ยากอะมี เอฟ ซี ยังซอยเหลืออยู่ ก็ดีใจหลายเออ
จ้ะ
แต่ว่าพี่เคก็มอบตอบแทนด้วยความฝันดีๆเนาะ
แล้ว จ้ะ
ขอให้มีโชคถึงเลข ฟังเล่าและรัฐบาลไทยเด้อนะครับความฝันเมื่อกี้เนาะ
จ้ะ
อืม
สาธุ
เอามาตามให้แล้วนะครับสำหรับเลขน้องปอนมี เอฟ ซี ขอมาหลายคนเนาะ น้องปอนบอก ครั้งแรกเลยบอกตอนเช้า
จ้ะ
สามสี่
จ้ะ
บอกแล้วก็แล้วเลยบอกบอกจักเทีย
จ้ะ
เพื่อนมาถามบัตรนี่มีแต่หาหกอย่างเดียว
จ้ะ
นะครับ
มีแต่ห้าหกจ้ะไปใส่ก็ห้าหกหมด
มาเลยครับหัวน้ำเป็นหาเก้าไม่เกี้ก็มาหาเก้า
จ้ะ
เนาะเพราะว่าล่าสุดมาฟันว่าบัตรประชาชนหายนะครับ เลขท้ายบัตรประชาชนสี่ตัวขึ้นหนึ่งศูนย์หาเก้านะครับ
จ้ะ
มาเลยก็เลยเออพอดีก็ตรงน้องปอนหาหก กับเป็นหาเก้าพอดีตรงกัน แล้วพอจากบัตรหายแล้วก็ไปพอบัตรแบงค์ยี่สิบ
จ้ะ
ก็เลยลงสองศูนย์ในน้ำเพื่อเป็นรัฐบาลไทยแต่ว่าเมื่อกี้ฝากสิบเก้าน้ำเนี่ย ขึ้นมากกันนะคุณว่า เอาก็ตามนี้แล้วครับสำหรับเลขน้องปอน แล้วก็เลขเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวมือตามให้สำหรับเลขแม่บัวเนาะ
จ้ะ
ครับให้โชคให้หมานสู่ผู้คนเนาะ อืมเลขเมื่อกี้ฝากมาด่วนๆเด้อนะครับน้องปอนพี่น้องก็ถามหลายดอกเนี่ยสามทีตัวเดียวเนี่ยพี่น้องเปลี่ยนแปลง บ่ได้ประมาณห้าหกตัวเก่าก็เลยสามสี่เนาะ แต่อย่าลืมครับเนาะสามสี่สี่สามเนี่ยเนาะ
จ้ะ
โอ้วันนี้น้องปอนไปอยู่เงียบตัวมันเนี่ย
จ้ะ
<laughs> เมื่อกันก็จะ
ไปโรงเรียนแล้ว
ไปโรงเรียนแล้วเนาะแล้วนี่ยอดอนุบาลได้ครับหรือยัง
อยู่อยู่
ยเตรียมบ่
อยู่อนามัย
เตรียมอนุบาล เห็นว่าท่านเขา
อยู่ศูนย์
ศูนย์เล็กๆอยู่
ศูนย์
โอ้ยพี่นาได้เขาว่าอนุบาล
ปีหน้าเข้า
โอ้พี่นาไปโรงเรียนไง
จ้ะ
ป้าสิพาลูกยามโรงเรียนไงแต่บัดน่ะ
ว่าสิซื้อจักรยานหรือซ่อมจักรยานเจ้าของ
โอ้ยลูกขี้
จ้ะซ้อนไป
อืม ส่วนกันไปเนาะอย่างก็ลูกเนาะ
จ้ะ
อืมก็ถือว่าฟันดีดอก สำหรับไม่เก๋
จ้ะ
ก็เลยน้องปอน เอาน่าจะมีโชคเนาะงวดนี้ พี่น้องมาตอนนี้ก็ลองเบิ่งเนาะบ่มักก็เบิ่งก่อนไงเนาะ
จ้ะ
มักก็ซื้อบ่มักก็บ่ซื้อเนาะ บ่มีไผฮู้ได้ว่าเลือกเอาตัวใดเนาะแม่ตุ้ยเนาะแม่เก๋เนาะ
จ้ะ
มื้อนี้แม่ตุ้ยก็ไปนั่นเด้อนะครับแม่ตุ้ยอั่นไปยามน้องป่วย ก็เลยบ่ได้มาถ่ายนำ
จ้ะ
อืม ก็ นางกำพร้าเพิ่นก็บ่ได้ฝันเนาะบ่ได้ฝันเนาะมีลงไปแล้วเนาะ
จ้ะ
แต่ก็ถือว่าฝันฝันนี้กันได้นางกำพร้าก็ลองเบิ่งเด้อครับ
จ้ะ
อืมฝันดีอยู่ ลงให้แล้วล่ะ อันนี้ก็เป็นคลิปน้องปอนเนาะ ให้พี่น้องถามหาหลายคนไหม
จ้ะ มื้ออื่นจั่งค่อยมาเลขเจ๊บัว
เจ๊บัวเนาะเจ๊บัวนี่เขาจังหวัดเหรอฮะ สามตัว
เข้า สาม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 ตัวตรงสองงวด
เออแล้วก็โต๊ดบ่
มาโตดถึงเฮาอะถึงเฮาแล้วจั่งค่อยเป็นโตด
เป็นโต๊ด โอ้ ว่าไงเพิ่นสามตัวนี่มาสามหมดแล้ว
เออสามตัวตรงสองงวด
เออ เออตัวตัวหนึ่ง
อ่า
เอาลองตามน้องวันนี้ขอเพิ่นหน่อยไป
พอ อืม ขอแล้วขอลอกการบ้านแล้วแล้ว
ลอกไป
มื้ออื่นเราบอกลอกมื้ออื่น
มือได้ลอก
จ้ะ
<laughs> นะครับเดี๋ยวจะเอาน้ำเก็บบัวมาให้เลยเก็บบัวได้ไว้ได้ใส่บ่หูเนาะ
จ้ะ
แต่ว่าเพิ่นเรียกเรียกมาดี
จ้ะ
เพิ่นได้ไปเรียกฝันหรือเรียกหยังก็เพิ่นว่า
เลขฝันเราแล้วก็เลขเราไปเฮ็ดบุญ
โอ้เราได้มาแบบว่าไปทำบุญวันนี้
แบบไปจับปิงปองอะ จับลูกปิงปองอะ
อ๋อ สามตัวเนี่ยก็ได้นะแม่ของสันน่ะ
เออ
เออแสดงเพิ่นคนมีดวงเติมเนาะ ยากเลยคนหาจับปิงปองทำบุญถึงสามตัวเนี่ย อันนี้จับปิงปองได้สามตัวโอ้สุดยอดเลยเนาะ เอาสำหรับพี่น้องมาสรุปในน้องปอนเนาะในวันนี้นะครับ น้องปอนบอกไม่เกี่มาเด้อนะครับ ก็คือ สามสี่ต้นต้องงวดผลแล้วเนาะต้นโดนผลเนาะ
จ้ะ
สามสี่แล้วก็แล้วเลย
จ้ะ
ผู้ใดมาถามไปก็มีแต่หาหกหาหกเนาะ
ห้าหกจ้ะ
ส่วนไม่เก๋ฝากหาเก้านำเด้อนะครับอืมวันนี้ครับน้องปอนล่ะหกกับเก้าตัวเดียวกันครับในตัวไม่เก๋ฝันล่าสุดฝันเมื่อคืนนะครับคืนวันที่สิบสี่หาสิบห้า
จ้ะ
ฝันว่าบัตรประชาชนหายนะครับ
จ้ะ
ก็คือหนึ่งศูนย์ห้าเก้าเลยทรายสี่ตัว
จ้ะ
พอออกจากท้ายบัตรแล้วก็มาเห็นแบงค์เศร้าเฮีย
อ่าแบงค์ยี่แบงค์ยี่สิบ
ครับก็เป็นไอ้แบงค์ของในหลวงรัชกาลที่สิบกับรัชกาลที่เก้านำกันม้วนบางแง่เป็น
จ้ะ จ้ะ
เป็นบางแง่เต็มคำปั่นเนาะ
จ้ะ
แม่เก๋ว่าฝากสิบเก้ากับสองศูนย์น้ำแน่นะครับ
จ้ะ
เอาให้โชคให้หมานนำในทางของแม่เก๋กับน้องปอนเด้อนะครับเฮงๆปังๆลำลำเรื่อยสุขสุขสวัสดีครับ